สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์รู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เอ๊ะก่อนเข้าสู่เนื้อหานะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เขียนวันที่ครั้งที่ topic รู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเราให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาที่เราต้องเรียนในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะคะ เด็กๆก็ต้องมาทบทวนนะคะ เรื่องที่เราเรียนไปอาทิตย์ที่แล้ว นั่นก็คือ ทบทวนเรื่องสัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อของสัตว์หมายถึงอะไรนะ กล้ามเนื้อนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อลายที่ติดกับกระดูก มีลักษณะเป็นมัด แต่ละมัดมีความยาวและขนาดแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและหน้าที่ของกล้ามเนื้อนั้นๆนะคะเด็กๆ teacher ก็ได้นำสัตว์ที่ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่มาให้เด็กๆดูนะคะ หนึ่งก็คืองูนั่นเองค่ะ งูการเคลื่อนที่โดยหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ และสัตว์ชนิดที่สองที่ teacher นำมาให้เด็กๆดู นั่นก็คือไส้เดือนนั่นเองค่ะ ไส้เดือนมีกล้ามเนื้ออยู่สองชุด ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะเด็กๆ และชนิดที่สามที่ teacher นำมาให้เด็กๆดูนะคะ นั่นก็คือหมึกนั่นเองค่ะ หมึกมีการเคลื่อนที่คล้ายกับแมงกะพรุนนะคะเด็กๆ โดยใช้กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวมีการหดตัวนั่นเองค่ะ เมื่อเราทบทวนเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่ topic ที่เด็กๆต้องเรียนในวันนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือรู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเรานะคะ รู้จักส่วนประกอบของร่างกายของเรา ร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ได้แก่ หู ตา จมูก ปาก มือ และก็เท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถเปิดดูในหนังสือได้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะ หนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดไปหน้าที่ หกสิบเจ็ด นะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆก็จะเห็นค่ะว่าร่างกายของเรานั้นประกอบด้วยอวัยวะใดบ้างนะคะ ต่อมา teacher ก็นำอวัยวะส่วนต่างๆมาให้เด็กๆรู้จักกันนะคะ อวัยวะที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือดวงตานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปก็เป็นอวัยวะส่วนที่สองของร่างกายที่ teacher ได้นำมาให้เด็กๆดู นั่นก็คือหูนั่นเองนะคะ และอวัยวะส่วนถัดไปก็คือจมูกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ จมูกอยู่ตรงไหนนะ เด็กๆลองชี้ให้ teacher ดูหน่อย เก่งมากเลยค่ะ และส่วนต่อไปของเรานั่นก็คือปากนั่นเองค่ะ และอวัยวะส่วนต่อไปที่ teacher ได้นำมาให้เด็กๆดูนั่นก็คือมือนั่นเองนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เรามีมือทั้งหมดกี่ข้างนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เรามีมือทั้งหมดสองข้างนั่นเองนะคะ และต่อไปอวัยวะต่อไปนั่นก็คือเท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักอวัยวะนะคะที่เชอร์นำมาให้เด็กๆดูแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการสรุปนะคะ อวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งก็คือตานั่นเองนะคะ และสองนั่นก็คือหูนั่นเองค่ะ และต่อมาสามนั่นก็คือจมูก และอวัยวะต่อไปคือปากนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ ยังมีอีกนะคะ อวัยวะส่วนต่อไปนั่นก็คือมือค่ะ และส่วนสุดท้ายนั่นก็คือเท้านั่นเองนะคะเด็กๆ อ่า เราก็เรียนเนื้อหากันมาเรียบร้อยแล้ว teacher ก็มีวิดีโอสนุกๆ มาให้เด็กๆรับชมด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะที่จะรับชมวิดีโอ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนสำคัญนะเนี่ยอวัยวะภายนอกของเรา
ว้าว หุ่นละครสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
พวกพี่ปสองช่วยกันทำไง เกือบไม่ทันงานแสดงละครหุ่นแน่
เอ๊ะ แต่ตัวละครในนิทานมีห้าตัวนี่นา แต่นี่มีสี่ตัวเอง ตัวเจ้าชายไปอยู่ไหนล่ะลิปดา
ไม่จริงนะ กลับมาแล้วค่ะคุณแม่
สวัสดีครับคุณนา
สวัสดีจ้า เรียบร้อยอะไรกันจ้ะเนี่ย
คุณแม่มีกระป๋องเปล่ากับกระดาษสีที่เหลือหรือเปล่าคะ
อ๋อมีจ้าจะเอาไปทำอะไรกันเหรอจ๊ะ
ก็ที่เราจะเล่นละครหุ่นที่โรงเรียนนะสิครับแต่หุ่นละครขาดไปหนึ่งตัว
เป็นตัวเจ้าชายด้วยค่ะก็เลยต้องรีบกลับมาทำ
อ๋อ งั้นนี่จ้ะ แล้วทำกันระวังหน่อยนะจ๊ะ
เสร็จแล้ว
โพล่าว่ามันยังดูไม่ค่อยดีเลยนะ
เอาหน้าดูออกว่าเป็นคนก็โอเคแล้ว
เป็นยังไงบ้างเจ้าเด็กๆ ทำหุ่นตุ๊กตาไปถึงไหนกันแล้ว
นี่ไงคะ
อ้าว นี่มันยังไม่เสร็จเลยนี่จ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ นี่ดูออกแล้วว่าเป็นคนแล้วไง
ลิปดาจะบอกแบบนั้นก็ไม่ถูกนะจ๊ะ ลิปดาลองสังเกตดูสิจ๊ะ ตอนนี้หุ่นของลิปดาไม่มีอวัยวะสำคัญเหมือนกับลิปดาเลย ไม่มีหู ตา จมูก ปาก แล้วแขนขาก็ยาวไม่เท่ากันเหมือนกับลิปดาด้วย
ถึงไม่มีก็ดูออกว่าเป็นคนนี่คะ
แต่ถ้าไม่มีอวัยวะแบบนี้ ลิปดาก็เอาไปเล่นละครไม่ได้นะจ๊ะ เพราะจะเป็นตุ๊กตาที่มองไม่เห็น ไม่ได้ยิน เดินไม่ได้ จับอะไรก็ไม่ได้
ไม่ขนาดนั้นมั้งคะคุณแม่
งั้นมาลองทดลองกันดูไหมจ๊ะ เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าไม่มีหู ตา จมูก แล้วจะลำบากยังไง
จะทำยังไงเหรอครับ
เล่นเกมกันนิดหน่อยจ้ะ เริ่มจากปิดตาลิปดาก่อน
จะทำอะไรอะคะคุณแม่
เดี๋ยวแม่จะปิดหูลิปดาด้วย แล้วจะให้ลิปดาลองจับของบางอย่างดู แล้วลิปดาลองทายสิว่าเป็นอะไรนะจ๊ะ
อ๋อแค่นี้เองไม่มีปัญหาละค่ะสบายมาก ฮะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยจักรจี้จังเลยนิ่มๆกลิ่นแปลกๆด้วยอ่ะน่ากลัวค่ะคุณแม่ เฮ้ยอ้าวซีซ่านี่เองอ่ะตกใจหมดเลย
เป็นยังไงล่ะจ๊ะ พอมองไม่เห็นแล้ว ไม่ได้ยินเสียงนี่มันน่ากลัวใช่ไหม
ค่ะแถมพอได้กลิ่นอย่างเดียวก็รู้เลยว่าเจ้าซีซ่ายังไม่ได้อาบน้ำ
นี่แสดงว่าลูกลืมอาบน้ำให้เจ้าซีซ่าอีกแล้วใช่ไหม งั้นเรามาทดลองเรื่องต่อไปกันดีกว่า
ครับผมคุณนา
เฮ้ยว้ายนี่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่มันเสียงคลื่นนี่นาคุณแม่เปิดทีวีเหรอคะเอ๊ะไม่นี่เสียงใกล้มากเลยอะนี่ลิปดาถูกพามาทะเลเหรอคะ มันเป็นไปได้ยังไงอะ
ผิดหมดจ้า ลองดูสิจ้าว่าเสียงอะไร
อะไรกันเนี่ย เสียงทรายลงเหรอ
ลิปดาเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะทายผิดหมดเลย
ก็โดนปิดทั้งหูทั้งตานี่นา แล้วใครจะไปทายถูกกันเล่า
เห็นไหมล่ะเจ้าว่าอวัยวะต่างๆของคนเราสำคัญขนาดไหนถ้าขาดไปจะทำให้เรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าไม่ครบถ้วน ตาทำหน้าที่มองหูทำหน้าที่ฟังจมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นลิ้นทำหน้าที่รับรส และผิวทำหน้าที่รับสัมผัสถ้าขาดอะไรไปก็จะขาดประสาทสัมผัสที่อวัยวะนั้นทำหน้าที่ไป
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะค่ะ
แล้วดูนี่สิจ๊ะหุ่นตุ๊กตาที่ลิปดาทำทั้งแขนทั้งขายาวไม่เท่ากันแบบนี้จะเดินหรือจะทำอะไรได้จ๊ะ
ทำไมล่ะคะสั้นหรือยาวไม่เท่ากันมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันสักหน่อยอะ
งั้นก็ลองดูไหมล่ะจ๊ะ อ่ะลองเดินดูสิ
โอ๊ยลำบากจังเลยอะ
เห็นไหมล่ะจ๊ะว่าขามีความสำคัญขนาดไหนถ้ามีปัญหาหรือความยาวไม่เท่ากันนิดหน่อยก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวลำบากมากเลยแขนกับมือก็เหมือนกันแต่ถ้ามีแค่ข้างเดียวแล้วก็คนเราจะทำอะไรก็ลำบากทั้งนั้นเลยล่ะจ้ะธรรมชาติได้สร้างให้ร่างกายคนเราเป็นแบบนี้เพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกที่สุดเราจึงควรรักษาไว้ให้สมบูรณ์เสมอนะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ เพราะอย่างนั้นลิปดาต้องทำหุ่นตุ๊กตาให้สมจริงนะจ๊ะถึงจะบอกได้ว่าเป็นหุ่นตุ๊กตาคนจริงๆ
ครับ โอ้โห
โอ้โห
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ดีไอ
ง่ายนิดเดียวเองใครๆก็ทำได้ดี ไอวายง่ายนิดเดียว
วายได้ง่ายนิดเดียว มีอวัยวะครบถ้วนแล้วด้วยค่ะคุณแม่
เก่งมากจ้ะ อวัยวะต่างๆของคนเรานั้นมีหน้าที่ที่สำคัญต่างกันและมีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตหูตาจมูกปากและผิวหนังทำหน้าที่ประสาทสัมผัสทั้งห้าแขนและขาใช้ทำกิจกรรมต่างๆและเคลื่อนที่เพราะอย่างนั้นเราจึงควรดูแลรักษาอวัยวะของเราให้สมบูรณ์อยู่เสมอเช่นรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอล้างมือด้วยสบู่หรือน้องๆจะลองทำเจลล้างมือดูก็ได้นะคะ
อย่าลืม
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้รับชมวิดีโอไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมคะ และต่อไป teacher ก็มีคำถามนักวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆทำกันนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปตอบคำถามนักวิทยาศาสตร์กันเลยนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งค่ะ รูปใดคืออวัยวะร่างกายของเรา รูปใดคืออวัยวะร่างกายของเรา กอไก่ รูปตา ขอไข่ รูปหมึกนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ กอไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อไปข้อที่สองนะคะ รูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรา รูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรา กอไก่รูปงู ขอไข่รูปหูนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกต้อง ขอไข่นั่นเอง หูคืออวัยวะของเรานั่นเองนะคะ สำหรับข้อต่อไปข้อที่สาม รูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรา รูปใดคืออวัยวะของร่างกายเรา รูปที่หนึ่ง กอไก่หอยทาก รูปที่สอง ฟัน ขอไข่ เด็กๆตอบข้อไหนคะ เก่งมากๆค่ะ ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะคะ อ่า สำหรับเมื่อเด็กๆตอบคำถามเสร็จแล้ว teacher ก็ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่างกายของเราประกอบไปด้วย หนึ่ง ตา สอง หู สาม จมูก สี่ ปาก ห้า มือ และหก ก็คือเท้านั่นเองนะคะเด็ก เมื่อเราทำการสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำทั้งหมดสามข้อ ก็คือให้เด็กๆบอกอวัยวะภายนอกของตนเองมาสาม สามอย่างนะคะ ว่าอวัยวะภายนอกนั้นได้แก่อะไรบ้าง ง่ายไหมคะ อยู่บ้านเด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปในวันนี้ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมช่วยเหลืองานของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไป บ๊ายบายนะคะเด็กๆ